สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ เมื่อนี้ส พาโชคกับพาพี่พาน้องไปเที่ยวอีสานใต้ครับไปพบกับฤาษีต๋องครับซึ่งขณะนี้เพิ่นก็อยู่กับทีมงานอีสานใต้ครับออนซอนถิ่นอีสานอ้ายพองๆครับ ซึ่งเทปวิดีโอนี้ส พาโชคก็ได้รับความเอื้อเฟื้อมาจากทีมงานอีสานใต้ครับออนซอนถิ่นอีสานอ้ายพองๆ ก็ต้องขอขอบคุณออนซอนถิ่นอีสานอ้ายพองๆมาณโอกาสนี้ด้วยครับขอบคุณครับ เอาพี่น้องก็ตามส พาโชคมาครับไปฟังนำกันว่างวดนี้ฤาษีต๋องเพิ่นได้ตัวใดครับหลังจากที่ทีมงานบ่ได้มาตามเพิ่นโดนหลายงวดนะครับ สองสามงวดเนาะครับเอางวดนี้มาฟังนำกันครับว่าฤาษีต๋องเพิ่นสิมีแนวทางจังไดฝากพี่ฝากน้องครับตามส พาโชคมาครับ
ครับผมพาพี่น้องครับ ไปหาฤาษีตองกัน นะครับเพิ่นเฝ้าปราสาทอยู่ตรงนี้ละพี่น้องเอ้ย พี่น้องก็ไปเห็นเขามาเนาะนะครับทั้งเพจนี่เนาะเป็นไหนเบิด โอ้คุณครับพ่อใหญ่ตอง บ่ได้มาหาเรา สองวิกแล้ว สองวิกแล้วครับบ่ได้มาหาพ่อใหญ่ตอง พ่อใหญ่ตอง พ่อใหญ่ตองสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ
สวัสดีเออสวัสดีสวัสดี้ เออ
เฮ็ด
มันดูเนาะ
เฮ็ดอย่างเนาะนี่เนาะเฮ็ดอย่างนี้
เฮ็ดใส่ร่องเบ้องนี่
ฮะ
ใหญ่ร่องเบ้องหันดอก
เฮ็ดไสไง
เออ
คือคือเอาเหล็กเฮ็ดนี่
เอาเหล็กเฮ็ดเอา
โอ้ฤาษีตองเพิ่นก็เฮ็ดแปลกหมู่ท่านเนาะเพิ่นผมเห็นเพิ่นแต่เอาแต่ไม้เฮ็ด
ผ่าแยงห่อบาด
ฮะ
เดี๋ยวผ่าแยงห่ออีกเล็กบ่พอผ่าแยงห่อก่อน
ที่ยกไหวบ่ล่ะคือเอาเหล็กเฮ็ดอันนี้คักแท้
ไหว มันต้องไหวละ
<laughs> โอ้ ผมเห็นเอาแต่ไม้ไผ่เฮ็ดพวกนี้นี่ พ่อใหญ่ตองเอา เอาเหล็กเฮ็ด ไซบ่นี่แหม
เฮ็ดอนุรักษ์ไว้ซื่อๆเออ
โอ้เฮ็ดเป็นอนุรักษ์ไว้ บ่ได้เฮ็ดไอ้เอาไปใส่ปลา
ซุ่มก็ซุ่มเล็กคนอยู่ตั้งผล
ซุ่มก็ซุ่มเหล็ก
เฮ็ดไว้
เฮ็ดแปลกๆครับฤาษี
อันนึงเฮ็ดไว้เขาไปน้องกิ๊กคุณ
หืม
เอายืมไปซักบ่อมาจากเที่ยมาหายืมก็ได้ เฮ็ดอนุรักษ์ไว้ซื่อๆ
โอ้
พอเด็กน้อยไปเบิ่งเลยทีนี้ มันเห็นว่าเรายืมไปซักปลามาต้มทูกินว่าไปมีที่นี่เท่าเดิม หนึ่งสี่ ครับห้าเจ็ดสี่
ฝันอีหยัง ฝันฝันจังไดฝันหยังฝันฝันมาจังได
ว่าตีอยู่นี่แหละนี่
ฝันฝันว่าหยังฝันฝันไว้องลงองลงอย่างไหม
ว่ามี
งูใหญ่ตอง
มันว่าเลขกันละร้อยมาน่ะนะ
ฝันมาเด็กลอยมา
เออ
แล้วลอยมาจากไหนเนาะเนี่ยเนาะลอยมาคือลูกโป่งลอยมาคือลูกไอ้โคมนี่บ่
เออ เออลอยมาคือคมคือนี่เฮานี่แหละมันมีตัวหนังสือติดอยู่เนี่ยนะ
อืม อืม ลอยมา ฝันมาลอยมาจังไดลอยมา เป็นโตแล้วบ่
เออลอยมาเป็นโตมันเกิดหันมาเป็นโตเป็นนั่นนี่มาเนี่ย
อืม อืม
ที่เขาก็อันฝันอยู่เริ่มแต่มัน
หืม
หาสี่ตัดเจ็ดถิ่ม
ใช่ก็
หาสี่ตัดเจ็ดถิ่มบ่า ดึงเจ็ดไปใส่พุ่น
บางเสีย
โอ้เออเออแม่น
บางเสียบางเสียฤาษีไว้ จำความฝันเจ้าของได้บ่นี่
โอ้ยมันก็จำได้พ่อเลียนล่างพ่อลืมลืมเลยตื่นขึ้นมันหักลืมมาโหลด
เออพ่อใหญ่ตอง อืม นะ
อืม
ตื่นขึ้นจดไว้ทันอยู่บ่ล่ะ
ไปจดไว้นี่แล้ว
ฝัน ฝัน ฝันเมื่อใด
ฝันมาขึ้นนี่อันนี้
ฝันเมื่อคืนนี่
เอออันนี้ฝันมาขึ้นนี่
โอ้ฝันเมื่อคืนนี่ก็ จำได้อยู่ดอกสนะ
ฝัน บักห้าเจ็ดสี่นี่ ฝันมาขึ้นโอ้ยเข้ากันนี่
ห้าเจ็ดสี่
เอาเลยตามตัวเคยตัดออกจากตัวกลางออกมันก็ถึงกูปีกูปี
อืม
ยังเอากูเทียน
เนี่ย ฝันว่าร้อยตัวเลขร้อยองค์ลงองค์ลงองค์ลงมาเลยบ่
เนี่ยลอยมาเนี่ยแหละคือคมนี่คือ
ฝันเมื่อคืนนี่เอาเมื่อคืนนี่ก็เป็นมือวันพระ
วันพระ
วันพระใหญ่พอดีต้นน่ะ
เออคนโชคสิให้ละ
นอนอยู่ป่านอนอยู่ป่าซ่านี่บ่
นอนอยู่นี่ละ
ที่ผู้ใหญ่เคยฝันว่าตัวเลขเคย
อ่า
ฝันลอยมาในมือวันเพ็ญเนาะ ทุเทียเคยฝันได้
ได้มือวันเพ็ญ
อ๋อ เคยฝันในมือวันเพ็ญ อืมฝันตัวใดเนาะ
เที่ยเขาก็ถือป้ายไม่เบิ่งอยู่เดิน
ฮะ
ทั้งเที่ยเขาก็ถือป้ายไม่เบิ่งอยู่เดินนี่ ทั้งเที่ย
ผู้ใด
ลังเที่ยเขาเอาก็มือวันเพ็ญ
ผู้ใดถือป้ายมาให้เบิ่ง
มีมันมีคนที่อยู่ในนี้
อืม
ที่อยู่ในนี่เด็กหน่อยมูมันเคยเล่นน้ำยังน้ำมาละ
อืม เป็นคนหรือเป็นผี
หมู่คน
ฮะ
ละคนคือเฮานี่ละ
ดี
นั่นเองสุขีโกคือยังกับมีคือกันล่ะ คือกันเนาะบ่ผิดกันกับพวกเฮาดอก
ผีนี่นะ
อืม
ผีเป็นนักเลง
อืมนักเลงก็มีหมู่ไปเที่ยวไปเดินอยู่กรุงเทพกรุงไทยก็มี
เออ
มันมาด่ามาว่าเฮาใหญ่เจ้าพวกมัน
ผีนี่นะ
อืม หมู่ขี้โกหมู่ไป
ใส่เพิ่นไอ้หมองพญานอน
มันบ่ฮู้ว่าเฮามาอยู่
ที่ พุ่นที่หมองหมองนอนอยู่เทิงพุ่นติ
โอ้ทั้งทั้งหมดละ
โอ้ยหุ่นละครับ
อยู่ในหมดละ
ครับหมองนอนฤาษี คือว่ามีกุมารพร้อม
อืมกุมารก็มี
กุมารอยู่ในนั้นบ่
เออ
อยู่ในกระท่อมนั่นน่ะ
อยู่ในหัน
อยู่ในนั้น
นั่งบูชากันอยู่หันละถือน้ำน้ำหวานไปกินอยู่หันละ
กุมารน่ะ อืมกุมาร กุมารดื้อบ่ล่ะ
เดี๋ยวนี้บ่ดีว่า
อันนี้บ่ดื้อดิ
เดี๋ยวนี้บ่ดีที่กี้ดื้อเยาะสวงยางเจงนั่งอยู่จังที่หัวตำปุปิบปุบปิบพุ่นนี่
ยอสวงพ่อใหญ่น่ะ
เอ้ยเฮานี่งวกหาพุ่นนี่จังซี่
กุมารน่ะ
เออ ดื้อแต่ตะกี้ดื้อ ดอกยางเจง
หยอกหยอกพ่อใหญ่จังเจง
เดี๋ยวนี้บ่ใครดอก
เดี๋ยวนี้บ่ค่อยหยอกบ่ค่อยมากวน
บ่ค่อยกวนมันเลย นี่คือมือ
ฝัน
มือปัดหาไปแล้วว่ามันไก่มันหมาหน่อยมันทุ่นอย่างมันทุ่นมันก็บ่มี
ใส่ไอ้ความฝันน่ะเห็นฝันเห็นตัวใดแน่เลขอะ เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะในงวด ฝันในงวดใหม่นี่บ่งวดวันที่สิบหกนี่บ่
เอองวดใหม่นี่ล่ะงวดที่มานี่ล่ะนี่
งวดสิมาเนี่ย
เออนี่
ใส่โอ้เป็นกระดาษเป็นตักเลยตัวนี้ ใส่ เอา
ตัวไตตัวไต
เอาพี่น้องครับ พ่อใหญ่ตองหรือว่าฤาษีตองครับฝันเห็น ตัวเลขลอยมาองค์ลงองค์ลงพนันละว่า เอาพี่น้องเด้อนะครับ นี่ ใส่ตัวใด
ตัวใดขึ้นแปด
แปด
ยัง
แปด
แปดหนึ่ง
แปด แปดหนึ่งสี่ ห้าเจ็ดสี่
เจ็ดสี่
ได้ฮอตหกตัวปะนั่นน่ะ
อืม ละจับใส่กันเราอยู่หันละ
โอ
ตัดตั้วกลางออกคันทันมีสามตัวก็ตัดออก
ตัดออกตัดตัวที่สามออก
เออตัดออกจับไปใส่ตัวพุ่นตัวกลางเอาไปใส่กลางตัวพุ่น
ตัวใดเนาะเฮ็ดจังไดเนาะเนาะพี่น้องเอ้ย ฤาษีตองฝันเห็นตัวเลขลอยองลงลงมาพะนะ
ตัวหานี่ไปใส่สี่
ฮะ
ตัวหาไปใส่สี่
เอาตัวหามาใส่ซี
อืมเอาเจ็ดไปใส่หนึ่งก็ได้เอาแปดไปใส่สี่อีกตัวหนึ่งกันนะ
โอ้เขียนให้ผมเนี่ยสินะเขียนให้เขียนให้เนี่ยพี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่น้องพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ตองฝันเห็นตัวเลขลอยองลงองลงมานี่ครับพี่น้องนี่เด้อนี่ ฝันได้หกหกตัวปะนั่นติ
อืมเลยเท่านั้นแล้ว
ฝันคักฝันเนี่ยแต่ฝันได้หกหกตัว
นี่ซื้อลอตเตอรี่ไปบน
ไปซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วตินี่
<laughs> ซื้อลอตเตอรี่ไป
โอ้ หาซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วพี่น้องเอ้ย เอาฝันได้ตัวเลขหกตัวเพิ่นครับแปดหนึ่งสี่ ห้าเจ็ดสี่ ตัดตัวไหนตัดตัวไหนตัดตัวที่สามออก
เอาสามตัวเอาตัวกลางออก
เอาตัวกลางออก
ยังเขาเคยซื้อแต่เก่า
อืม เอานะครับพี่น้องนี่เด้อครับของพญายต๋องนะครับ
เราก็จับตัวเอาออกไปใส่ตัวอื่นกลับ แบบกลับกันเนาะ
ฤาษีตองครับคุณเข้าไปในบ้านมันแล้ว เข้าไปในเข้าไปในอาสม นะครับ
โอ้
หุ่นโอ้ พี่น้องไว้บกล้าเข้าไปดอกบกล้าเข้าไปดอก บกล้าเข้าไปบกล้าเข้าไป มีหอตู้เย็นคุณตัวนี่ ตู้เย็นใส่ได้บ่ล่ะ ตู้เย็นใส่ได้บ่ หืม ที่อย่างเนี้ยคือมาหลายคักแท้ หืม มาลงมาลงมา มาบอกให้พี่ให้น้องฟังอีกแน่เนี่ยไอ้ ความฝันเป็นยังไงแน่กว่า หืม
เป็นไงกับน้องซี
ฮะ ความความฝันความฝันเป็นยังไงแน่กว่าความฝันอ่ะ
ผมฝันกัน
ฝันมาจากไหนฝัน
ฝันเห็นเลขลอยมานั่นแล้ว
ฮะ
ฝันเห็นเลขลอยมาแล้วเมื่อคืนนี่องลงองลงมานั่นน่ะ
โอ้ฝันฝันมาเห็นเลขลอยมาองลงลง
อืม เออ
นี่เลขตัวเลยเนาะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว หาแนวจดหาแนวเตรียมจดไว้เด้อครับเด้อ ครับเตรียมจดไว้
จดไว้จดจดไว้
ฝันเมื่อคืนนี่บ่เป็นไง
ฝันเมื่อคืนนี่ละฝันเมื่อคืนนี่ละ
ฝันเมื่อคืนนี่
อืม
ฤาษีตองเฝ้าปราสาท เราถามมาแล้วครับ ตอนนี้เราก็เฮ็ดนี่เราอยู่นี่ครับไซส์ใหญ่
นี่ละนี่ละ
ฮะ ฝัน
แปดเจ็ดสี่นี่
หืม
หนึ่งสี่แปดหนึ่งสี่
ฝันเมื่อคืนนี่
อ่าฝันได้เมื่อคืนนี่
จดไว้พร้อมแล้วบ่
จดไว้เลย
จดไว้เลยเด้ อืม
จดไว้เลยแปดหนึ่งสี่ห้าเจ็ดสี่ดู
หืม
ห้าเจ็ดสี่ สักเจ็ดออก
เอางวด
เอาห้าไปใส่สี่บาทนี่
จังไดเนาะ
อันนี้เอาแปดใส่สี่
จังไดเนาะพี่น้องเอ้ย
แล้วเอาหนึ่งไปใส่เจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาปากกามาเขียนให้พี่น้องก่อน
เจ็ดมาใส่หนึ่ง
ฝันได้หกตัวแล้วตีนี่
เออเดี๋ยวหกตัวเอาบ่ปากกา
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่พี่น้อง พี่พ่อใหญ่ตองเราเคยฝันเนี่ยแม่นบ่ตา
อืมเคยฝัน
เคยฝันว่าตัวเลขที่นอนอยู่ปราสาทแห่งเนี่ยว่าตัวเลข จะลอยมาทุกวันพระทุกวันเพ็ญบ่
อืม
ที่พ่อใหญ่ที่ผมเคยมาถามพ่อใหญ่เคยทีหนึ่งอะ ว่าเคยฝันว่าตัวเลขลอยมาองค์ลงองค์ลง
มันผ่าแล้วลอยมาเป็น โอ้ป้ายยางประหลาดไปแล้วแต่เก่านั่นนะ
อ๋อ
กงโตเลยนั่นมูนั่น อันนี้ก็อาจจะกงอยู่เด้อ
ครับก็เป็นความฝันของพ่อใหญ่ตองเด้อนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน นะครับ แปดหนึ่งสี่ ห้าเจ็ดสี่ พี่น้องก็ไปจับเอาเองนะครับเด้อครับ ไปจับไปจับสลับกันเอาอันพ่อใหญ่เมื่อกี้ว่าจังไดก็เอาตัวใดออก คือได้คือเอาคือเอาออก
เอาตัวกลางออกเคยตัดเคยตัดตัวกลางออก
เคยตัดตัวกลางออก ตัดตัวใดล่ะพ่อใหญ่
ตัดหนึ่งกับเจ็ด
ตัดโอ้ยตัดหนึ่งกับเจ็ดนะครับ
เจ็ดไปใส่หนึ่งหนึ่งใส่เจ็ด บาทนี่ก็
อันนี่ไหม
ตัวนั่นเอา
นี่ไหม
สี่ไปใส่แปด
อันแปดหนึ่งสี่
แปดหนึ่งสี่นี่
ห้าเจ็ดสี่ตัดตัดตัวกลางออก
ตัดตัวกลางออก
ตัดตัวกลางตัวหนึ่งนี่ออกบ่
ตัวหนึ่งออก
แล้วก็เจ็ดออก
เมื่อเอาเจ็ดออกไปใส่หนึ่ง
แล้ว ทางไหนเนาะเอาพี่น้องพี่น้องงงพี่น้องงงบ่ครับผม
เมื่อเจ็ดออกใส่หนึ่ง งงงงวอ
งงบ่ครับงงบ่
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือตัวเลขแนวทางของฤาษีต๋องครับเพิ่นฝันได้เลขหกโตครับ พี่น้องไปตัดไปเสี่ยงเบิ่งครับถ้ามักชอบตามฤาษีต๋องพี่น้องที่ไปซื้อทั้งหกโตก็ได้ครับถ้าหาลอตเตอรี่ได้ทั้งหกโตก็ดีเฮือนครับเอาไปเสี่ยงเบิ่งเด้อครับเด้อผิดถูกก็อย่าว่ากันครับทางช่องก็ให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเท่านั้นครับฤาษีเพิ่นก็ฝันว่าจังซี่ฝันว่าเลขลอยมาครับองค์ลงองค์ลงมาว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นเลยบอกว่าไปตัดเสื้อเอาเด้อว่าซั่นครับพี่น้องก็ไปตัดเสื้อเอาไปวิเคราะห์ให้ดีๆครับก่อนที่สิลงทุนครับการลงทุนมีความเสี่ยงครับท่านผู้ชมครับให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้หลายๆครับพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับที่เข้ามารับชมรับฟังครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีกันทุกผู้ทุกคนครับให้รวยๆเฮงๆครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ